ใครเป็นโรคซึมเศร้าอยู่มาฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะช่วยให้คุณหายจากการเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ค่ะ ครูสิตามีลูกศิษย์หลายคนนะคะที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะ ปรากฏว่าสุขภาพภายในเขาดีค่ะ เราจะมีการทำการสำนึกรู้คุณขอบคุณร่างกายนะคะ ขอบคุณที่เรามีชีวิตอยู่และขอบคุณทุกๆอย่างเลย เรามีคอร์สสอนเนี่ยคุณเรียนแค่วันละหนึ่งคลิปนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนและเหนือการอื่นใดที่เราเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีความคิดความเครียดสะสมเยอะจนร่างกายและสมองของเราเนี่ยมันไม่ไหวนะคะ มันก็เลยผลิตสารแห่งความเครียดขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นเนี่ยพอมีสารแห่งความเครียดอัตโนมัติเนี่ยพอสารนั้นขึ้นมาปุ๊บเราจะเกิด ความคิดความเครียดที่ทำให้เราเครียดมากกว่าเดิมและกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้คุณหายจากการเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะคะ คือการตามดูตามรู้ลมหายใจ เขาเรียกว่าหยุดทุกสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เพื่อมาตามดูตามรู้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ก็คือการฝึกสมาธินั่นเองนะคะ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของคุณสงบขึ้น ในสภาวะที่คุณกำลังคิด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 ชีวิตที่ผ่านมาคุณคิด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 ทำงานทำงานทำงานคิดนู่นคิดนี่คิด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 ทั้งวันคิดทั้งคืนแม้แต่ฝันยังฝันเป็นความคิดเลย นั่นหมายความว่าคุณมีการใช้ร่างกายสมองและจิตใจของคุณมากเกินไป ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่จะต้องคืนคุณให้กับเขาด้วยการที่เราทำตัวเองให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ แล้วใช้ลมหายใจของเราเป็นเครื่องช่วยเราให้เราทำให้ตัวเองสงบนิ่งมากขึ้น เพื่อหยุดความคิดทั้งปวงที่เรากำลังคิดมันเยอะมากๆ เพื่อเป็นการล้างนะคะพลังงานความคิดที่มันเยอะเกินไปออกเสียบ้างนะคะ วันนี้ถ้า memory มันเต็มเนี่ยเราก็ต้อง reset เครื่องใหม่บ้างนะคะ ต้องลบข้อมูลที่ไม่ใช้ออกบ้าง ดังนั้นการนั่งสมาธิถือว่าเป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยได้ดูจิตดูใจเราได้สงบมากขึ้นทำให้กระบวนความคิดที่มันไหลรินมาจนเกิดความเครียดเนี่ยมันถูกตัดอัตโนมัติ ดังนั้น ประโยชน์ของการนั่งสมาธิเยอะมาก คุณสามารถ search หาข้อมูลได้นะคะ meditation นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้เลย เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่มีความคิดแล้วก็เครียดเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราแสวงหาการมีชีวิตที่ดีเนาะ แล้วพอเราเมื่อแสวงหาความคิดที่ดีเนี่ยเราก็โฟกัสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วมันก็กดดันแล้วมันก็เครียดค่ะ จนได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ ได้มารู้แนวคิดของคนระดับโลก คุณสามารถ search นะคะ The Secret Movie นะคะ เป็นเป็น หนังภาพยนตร์ The Secret นะที่ดังระดับโลกเลยนะคะ หนังสือ The Secret The Magic Law of Success นะคะ คลิปนิวรอนเคยออกช่อง สาม เป็นกฎวิทยาศาสตร์ ถ้าคุณ search Law of Universe Law of Attraction ภาษาอังกฤษ คุณจะเจอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากค่ะ แต่ในประเทศไทยคนรู้จักน้อยมาก และกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ถ้าเกิดคุณเข้าใจจริงๆ คุณจะรู้ว่ามันเป็นกฎที่ทำให้เราคิดดีคิดบวกกับตัวเรา และเราไม่มีคิดร้ายกับใครอย่างแน่นอน นี่คือกฎของมัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมีคลิปฟรีค่ะ เพื่อทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณอาจจะมีชีวิตที่ดีมากกว่าเดิมก็ได้ สามารถขอไปที่ไลน์แอดครูสิตานะคะ กับมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่ง คลิปใหม่ๆอยากชมไลฟ์สดครูสามารถติดต่อนะคะ หรือไปกดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะ TikTok คลิปสั้นๆ เป็นพลังใจให้เสมอนะคะแอด teacher สิตาเชื่อว่าคลิปนี้อาจจะทำให้ใครบางคนฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ